สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ทักทายกันยามสายๆใกล้จะเที่ยงนะครับ ออกมาซ่อมรถครับยามเช้ามื้อนี้ ลูกไส้ห่างครับพี่น้องเอ้ยโชคบ่เด้ง โชคไม่เด้งเลยนะครับ พอดีสร้างมันเข้ามากันได้สั่งเปลี่ยนหัวพร้อมครับเปลี่ยนหัวสกัด เอ้ย หัวสกัดกับบ่ค่อยดิ้นหมึกว่านขึ้นนี่ครับความร้อนขึ้นกับบ่เอาเลย โชคไม่เด้งนะครับผม เนี่ย ตัวนี้ครับแต่ว่าสภาพก็ยังดีเลยพี่น้อง สองฝั่งเลยครับ สภาพยังดีอยู่ สร้างมันมาเบิ่งมันต้องเปลี่ยนลิ้นล่มครับลิ้นล่มหัวมาสั่น แล้วแต่ช่างเลยนะครับ สร้างเอาหัว เก่ามาใส่ครับเอาหัวเก่าเขาไปซ่อมซ่อมแล้วก็ให้เพื่อนเอาออกมาให้ครับ ได้มาแล้วนะครับ ของเดิมนะครับผม ของเดิมของเดิม หัวใส่มาขึ้นที่ว่ามีปัญหาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สร้างมันก็เติมให้เดลิกอยู่นะครับผม ขึ้นไหม ขึ้นไหม
รอดเถอะ
รถไม่ได้เหยียดแขนด้วยอะ
ประมาณสิบลิตรอ่ะ
เท่าไหร่
สิบลิตร
โอ้ยมันไม่โหมเลยนะ
แล้วเรายื่นยื่นยื่นมุม
เออไม่ได้ยื่น เดี๋ยวลองดึงดู อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากนะครับ จากไม่ยังไม่ยังลูกไส้ก็ได้เยี่ยมครับ เอาโอเคครับผมเช็ครถเช็คล่างครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องผู้ชมทุกคนครับ ผมบนหอนตะเสาพี่น้อง ฝนตกครับ ฝนตก ก็ได้ยินน้ำเขาครับ หอนมาหลายมือละ นะครับผม ฝนตกดีจังเลยนะครับ เอ๊ะกล้องเป็นยังไงถอด ถอดแสงนะครับผมกล้อง